รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์ สนใจลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไวส์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ปูค่ะ อ่าอยู่ระยองนะคะ แต่ก่อนเคยทำงานประจำแล้วก็เรียนค่ะ ก็รู้จัก eBay มาได้ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทำ eBay แบบ full time แล้วก็ทำให้ปูมีเวลาดูแลคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูจะพาไปบ้านของปูกันที่ระยองนะคะ ประมาณสองปีค่ะ รู้จักกับ eBay แล้วก็ได้เข้าไปเรียนรู้อย่างจริงจัง แล้วก็ฝึกทำ จนตัวเองเนี่ย มีมีพื้นฐานที่ดีอะค่ะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็พยายามฝึกฝนทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็รู้จัก eBay จากการที่ตัวเองเนี่ยเข้าไป ที่หน้าเว็บไซต์อะค่ะ แล้วก็ ไปเห็นอบรมสัมมนาฟรี ก็เลยตัดสินใจที่จะไปอบรมสัมมนาฟรีที่จตุจักรที่ เอ็ม อาร์ ที จตุจักรค่ะ เป็นวันเสาร์ ประมาณครึ่งครึ่งวัน แล้วก็ได้ได้เห็นว่าอาจารย์โจอะค่ะ ได้พูดประโยคประโยคนึง ขึ้นมาว่าการทำอีคอมเมิร์ซใน eBay เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยขายของอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะมีคนเนี่ยซื้อของเราเปอร์เซ็นต์ในการซื้อมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มั่นใจใน eBay มากมากมาก มากมากว่ามันจะทำให้ตัวเราแล้วก็ทุกวันนี้ค่ะ มีความเชื่อมั่นใน eBay ถึงขนาดไปบอกต่อคนอื่น ไปบอกต่อ น้องว่าเออเนี่ยลองเข้ามาศึกษาลองเข้ามาทำดู ซึ่งทุกคนเนี่ย เห็นเราทำแล้วมันได้ ทุกคนก็เลยมีความเชื่อในตัวเราว่า eBay เนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้คุณมีรายได้ eBay นอกจากจะทำให้ปูมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วอะค่ะ ยังทำให้ปูมีเวลาที่จะ เปิดสอนพิเศษเพราะว่าเป็นคนสอนพิเศษมาตั้งนานแล้วแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะสอนพิเศษส่วนวันธรรมดาค่ะก็ไปเป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนบริเวณใกล้บ้านเนี่ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่ามีความภูมิใจอะค่ะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือปูอะชอบที่จะอยู่ที่นี่เพราะว่าที่เนี่ย มันมันมีพ่อมีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วก็ บ้านสวนธรรมชาติอะค่ะมันมันมันอยู่รอบตัวมันไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะไปอยู่ที่อื่นค่ะที่สำคัญก็คือรายได้ที่ได้มาเนี่ยนะคะก็คือเดือนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาท มันก็เลยทำให้ปูเนี่ยเอ่อมีมีรายได้พอที่จะตัดสินใจเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถคันแรกซึ่งเป็นคันแรกของชีวิต ค่ะเอามาใช้ อันที่สองก็คือ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเงินพอที่จะเก็บเงินอีกเพื่อที่จะไป ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้รางวัลกับชีวิตอะค่ะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ใช้จ่ายทั้งตัวเองแล้วก็ ในครอบครัวให้น้องให้พ่ออย่างเงี้ยค่ะที่ทั้งหมดที่ที่มันได้มาค่ะมันเป็นเพราะว่าเราทำ eBay มันก็เลยทำให้ปูเนี่ยได้ค่อยๆได้ในสิ่งที่อยากได้แล้วก็คิดว่าจะทำ eBay เนี่ยค่ะต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ตอบ ความต้องการของตัวเองในชีวิตต่อไปอะค่ะสุดท้ายนะคะปูปูมีความรู้สึกว่า eBay เนี่ยมันเหมือนเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งเลยอะค่ะเป็นเป็นเหมือนทองคำเป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือนรถแค่คุณให้เวลากับมันเรียนรู้กับมันอย่างจริงจังแล้วทุกๆอย่างอะคุณจะได้อย่างที่คุณไม่เคยได้มาเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้จาก สิ่งสิ่งที่เรียกว่า eBay เนี่ยค่ะ
ครับกลับมาสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับช่วงนี้หลายคนรอคอยนะครับว่าสินค้าเด็ดๆที่ขายออกไปในโลกของ eBay ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ทั้งผมและคุณนุ้ยนะครับก็ได้เตรียมสินค้าเด็ดๆที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นแล้วโอ้โหแบบว่าขายได้ยังไงเนี่ยนะครับวันนี้เราพร้อมกันแล้วนะครับไปกันเลยดีไหมครับคุณนุ้ยครับ
ดีค่ะอาจารย์
วันนี้นะครับ
แต่
ครับ
นิดนึงนะคะ ช่วงนี้เรียกอีกได้อย่างหนึ่งว่าช่วงปากกาพร้อมสมุดพร้อมนะ
อ๋อช่วงปากกาพร้อม <laughs> คือหลายคนเตรียมจดเลยว่าอะไรขายดีบ้าง
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับ ผมอยากจะเริ่มเลยล่ะชิ้นแรกเนี่ยอยากจะบอกพวกเรา
โอเคงั้นให้ให้อาจารย์โจเริ่มของอาจารย์เลยค่ะ
มากๆเลยนะครับนะเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยปรากฏว่าสอดคล้องกับในหนังภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park ครับ
Jurassic Park แค่ฟังก็อยากเห็นสินค้าแล้วค่ะอาจารย์
อ่าเป็นอำพันครับ
อัมพันธ์
อำพันเนี่ยคือแบบว่ามันเป็นยางของต้นไม้ในอดีตซึ่งบางทีเนี่ยมันหล่อพวกแมลงเก่าๆไว้
ค่ะ
แล้วนักสะสมพวกงานชีวภาพทั้งหลายเรียกเรียกว่าชีวภาพเปล่าไม่รู้นะใช่ไหมเกี่ยวกับของมีชีวิตเนี่ยนะใช่ไหมเขาชอบสะสมกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อฟอสซิลฟอสซิล
นะครับ อ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะครับไปดูกันเลยไปดูกันเลยนะครับนะว่าสินค้าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยนะครับผมเท่าที่ทราบมาจากผู้รู้นะครับราคา
ค่ะมีภาพมาให้ดูไหมคะวันนี้ อืม
แต่ละชิ้นบางชิ้นหนึ่ง สองร้อย สามร้อย บาท
ขายกันเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเลยทีเดียวเหรอคะอาจารย์
ครับกำไรก็สี่ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับคุณนุ้ยครับ
โอ้ย
นะฮะสังเกตดูนะครับ แล้วพวกนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาบางทีเขาจะไปเจาะนะครับ
ค่ะ
เอาแมลงข้างในออกมา
ค่ะ
มีการสกัด ดี เอ็น เอ กันด้วยเหมือนในเรื่อง Jurassic Park เลยนะครับ
อย่างนั้นเลยทีเดียว
ถ้าเกิดทำได้จริงๆเนี่ยอาจจะมีไดโนเสาร์ออกมาวิ่งเพ่นพ่านในบ้านบ้านคนได้อีกแล้วนะครับ
แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วค่ะอาจารย์
<laughs> โอเคนะครับคุณนุ้ยมีอะไรมาโชว์บ้างวันนี้ครับ
แล้ว ชิ้นที่สองชิ้นของนุ้ยนะคะ เกี่ยวกับ summer summer ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
summer
ใช่ค่ะ
ครับ
ฤดูร้อนของอเมริกา
ครับ ครับ
เดี๋ยวมีเนี่ยค่ะ เป็นชุด Maxi Dress Bohemian แล้วชุดสไตล์นี้นะคะ
ครับ โอ้โห
จะขายดีมากในช่วงฤดูร้อนหรือว่า summer และแนะนำนะคะ
ครับ
เป็นชุดหลวมๆ ที่ไม่ต้องมีไซส์ S M L เป็น free size นะคะ จะขายดีมาก
อันนี้มันเป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่าครับคุณนุ้ยครับ
ก็คือหุ่นหุ่นของคนยุโรปคนอเมริกันจะแตกต่างกับหุ่นบ้านเรานะคะไซส์ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันแต่ถ้าเสื้อผ้าสไตล์นี้
ครับ ครับ ครับ
free size นี่ใครๆก็ใส่ได้ขายง่ายขายคล่องค่ะ
อ่า เยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ต้นทุนราคาสินค้าชิ้นนี้นะคะ ถ้าซื้อส่งนะคะ สามชิ้น หกชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง
ร้อยแปดสิบบาท
แต่ขายบน eBay เกือบ เก้าร้อย บาทด้วยกันค่ะ
เกือบเก้าร้อยบาท อืม
มีที่จตุจักรนะคะ โครงการสิบหก
ครับ
สิบแปด ยี่สิบสอง ค่ะ มีหลายร้านเลยให้เลือก
ครับเป็นร้านของคุณนุ้ยทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับที่นั่น <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับร้านคนอื่นนะครับนะ
ค่ะอาจารย์แนะนำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
ท่านผู้ชมนะครับ อ่าเสริมนิดนึงครับท่านผู้ชมนะครับถ้าเราขายเสื้อผ้าแนะนำว่าขายเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าหลวมๆนะครับจะ work มากเพราะว่าอะไรครับเพราะบางทีตอนที่ลูกค้าสั่งของเรานะครับ
ค่ะ ไม่ไม่ทันดูใช่ไหมคะอาจารย์อืม
แต่ ไม่ทันดูนะครับก็ถ้าเกิดเสื้อผ้าหลวมๆเนี่ยจะไม่มีการต้องส่งกลับมาเปลี่ยนไซส์อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ายังไงก็ใส่ได้แต่ถ้าเกิดว่าไซส์เป๊ะเลยเนี่ยบางทีสั่งวันที่หนึ่งพอวันที่สิบห้าของไปถึงปั๊บลูกค้าอาจจะไซส์เปลี่ยนนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใส่ขายของที่เป็นไซส์แบบว่าหลวมๆเนี่ยจะขายดีมากแล้วก็หลายคนทำไปได้หลายตังค์แล้วด้วยตอนนี้นะครับ
ค่ะ น้ำหนักขึ้น อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ครับผมคราวนี้มาถึงของผมบ้าง
ทีนี้ชิ้นที่สองของอาจารย์ล่ะคะ
คุณรู้ไหมครับอันนี้เซอร์ไพรส์มากของรอบตัวจริงๆนะครับ
รอบตัวจริง
อ่ารอบตัวจริงๆเลยนะครับ ยางรัดผมครับ
ๆโอ้
ยางรัดผมสังเกตนะครับ
อาจารย์มันรอบตัวจริงๆค่ะ
อ่า
เนี่ยนึกไม่ถึงเลยว่าจะสามารถขายได้บน eBay ได้ด้วย
ใช่แล้วนะครับคุณดูนะครับก็ตรงนี้เขาขายสองร้อยเส้นนะครับบ้านเราก็ขายกันประมาณสักสิบบาทนะครับเนาะก็ปรากฏว่าใครเริ่มต้นขายของใน
อืม
eBay เนี่ยแนะนำของแนวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ แต่ของอย่างนี้ถ้าซื้อเป็นโหลนะคะ
work มาก
แพ็คหนึ่งตกชิ้นละ
ๆครับ
ห้า บาทเท่านั้นเองนะคะอาจารย์หนึ่งแพ็ค
หนึ่งแพ็คหลายร้อยเส้นเลยนะ
ขายเกือบโอ้ใช่ค่ะ แล้วก็ขายขายเกือบร้อยเลยทีเดียวกับต้นทุนห้าบาท
ครับ ถ้าอย่างนั้นเราเอาห่อใหญ่แล้วเรามาแบ่งดีไหม
ดีดีค่ะอาจารย์
เรามาแบ่งดีไหม เรื่องการทำอย่างนี้นี่พวกเราคนไทยเก่งอยู่แล้วถนัดอยู่แล้วนะครับนะเรามาเป็นแบบกุลุตแล้วมาแบ่งเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ
เราถนัดค่ะถนัดมากเลย ค่ะ เรียกว่าเป็นสินค้าที่เรานึกไม่ถึงเลย
นะ
มันใกล้ตัวจริง
ใช่
ๆ ค่ะ
ใช่นะครับก็อย่าลืมนะคนมาที่จะเริ่มต้นตรงนี้ได้
ค่ะ
ของเล็กๆก่อนจะ work มากเลยนะครับอ่าเป็นไงคุณนุ้ยเห็นของผมแล้วเป็นไง
ค่ะ โอ้ย
ผมไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยนะคุณนุ้ยนะสังเกตไหมครับนะอ่าคุณนุ้ยเป็นไง
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมส่วนชิ้นที่สองของนุ้ยนะคะ ก็ยังอยู่ในซัมเมอร์อยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ โอ้เหมาะกับสาวสวยพิธีกรสาวสวยนะฮะอ่าครับผมต่อเลยครับ
<laughs> ฤดูร้อน ใช่ค่ะ สินค้าชิ้นนี้ของนุ้ยก็
ครับ
กางเกงว่ายน้ำค่ะ ของผู้หญิง
ครับผม
จตุจักรอีกแล้วเช่นกันค่ะแต่ละ
แต่ดูจากภาพนี่ดูแล้วดูล่ำสันยังไงบอกไม่ถูกนะฮะคุณนุ้ยฮะ
หุ่นค่ะอาจารย์หุ่นหุ่นเป็นหุ่นเท่านั้น
อ๋อหุ่นเลยครับอ๋อ
แต่ว่าเป็นกางเกงว่ายน้ำของผู้หญิงค่ะ
ครับผม
ที่นี่ราคาปลีกนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าส่งอาจจะได้ถูกกว่าเพราะนุ้ยถามเขานะคะบอกสามชิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ครับ
บาทต่อหนึ่งต่อหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
ทีนี้ราคาขายบน eBay นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบ บาท ส่วนต่างก็เกือบสี่ร้อยเท่านั้นเองค่ะ
ครับต่อชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายสักวันละสิบยี่สิบตัวก็พอแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับวันละสิบยี่สิบตัวสบายๆครับ
แล้วนุ้ยบอกเลยว่า อเมริกาหรือว่ายุโรปก็แล้วแต่นะคะช่วงเราเราเราก็มีสินค้าที่มาทำตลาดในแต่ละช่วงแตกต่างกันด้วยนะคะอาจารย์มีฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรอย่างนี้แล้วหน้าฝน
ครับ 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 อ๋อสินค้าของคุณนุ้ยนี่มีตามฤดูกาลเลย
ตามฤดูเลยค่ะใช่ค่ะอาจารย์
นะครับถ้าฤดูหนาวครับเป็นไงครับคุณนุ้ยครับ
ฤดูหนาวขายถุงมือเลยค่ะอาจารย์
ถุงมือนะครับนะโอเคนะครับนะโอเค
ใช่ค่ะ <laughs> ชิ้นที่สามของอาจารย์ล่ะคะ
ผมจะต้องเซอร์ไพรส์พวกเราตลอดเวลานะครับทำไมรู้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บางอย่างนะครับของเล็กแต่ราคาไม่เล็กครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าอะไรครับอ่าดูจากภาพนะครับเห็นนิ้วมือก็รู้นะครับว่า
อืมแค่พูดก็อยากเห็นแล้ว เฮ้ย เต่าใช่ไหมคะอาจารย์
เต่าครับชิ้นนี้แบบเล็กๆน่ารักครับแต่ราคาไปหลักพันครับ
จิ๋ว โอ
นะฮะอ่าถ้าเรา
้ เรียกว่า
ดูตามรถไฟฟ้าเลยเขาขายกันสิบบาทครับ
เออ ค่ะหรือเรียกว่าใครมีมีฝีมือในด้านนี้สามารถทำจากที่บ้านได้เลยนะ
แอบ โอ้ทำเองเลยนี่กะจะไม่ซื้อไม่ไม่ให้ตังค์หลงเหลือไปไหนเลยนะเนี่ยก็คือทำเองเลยนะครับก็ดูจากนิ้วก็รู้นะครับว่าเล็กมากๆ
<laughs> จิ๋วมากเลยทีเดียวค่าจัดส่งนี้ไม่เกินสิบเจ็ดบาทแน่นอนค่ะ
จิ๋วมากๆไม่เกินสิบเจ็ดบาทอันนี้ลูกค้ายังจ่ายค่าขนส่งมาให้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอีก
โอ
นะครับเนี่ยเรียกว่าสองเด้งโอ้โห
้
นะครับอ่ะของเล็กๆแต่บางทีราคาไม่เล็กนะครับ
โอ้ย อืม เป็นโบนัสชั้นที่สองใช่ไหมคะค่าจัดส่ง
สองเด้ง นะครับเดี๋ยววันหลังผมทำเล็กกว่านี้อีกนะครับแต่ขาย สองพัน นะฮะ
อุ้ย <laughs> ยิ่งเล็กยิ่งราคาสูงใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ไม่จะขายได้ป่ะ ยิ่ง work ยิ่ง work เพราะว่างานต้องละเอียดมากๆใช่แล้วนะครับเป็นไงคุณนุ้ยมีอีกไหมสู้ๆไหม
เป็นเทคนิคอืม โอเค ของสู้อยู่แล้วค่ะชิ้นที่สามของนุ้ยก็
ครับ ครับ
ฤดูร้อนเหมือนกันค่ะเกี่ยวเกี่ยวกับไปว่ายน้ำเหมือนเดิม
ครับผม ครับ โอ้โห ครับ
<laughs> เป็นถุง Angry Bird ค่ะอาจารย์
Angry Bird
อืมเป็นถุงที่เวลาเราจะไปว่ายน้ำเราก็ไม่อยากถือพลุงพลังเล็กๆพอใส่โทรศัพท์มือถือหรือจุกจิกเท่านั้น
ครับ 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 โอ้โห
ที่นี่ เราสามารถหาซื้อได้ที่คลังสินค้า
ยักษ์ของเราเลย
ที่ใช่เลยค่ะอาจารย์ที่สำเพ็งนั่นเองค่ะ
อ๋อคลังสินค้าสำเพ็งเลยเดี๋ยวนี้เราเรียกคลังสินค้าของเราเองว่าสำเพ็งแล้วโอเค
ใช่ค่ะ คลังสินค้าเลยค่ะ ใช่เยาวราชซอยสิบห้าค่ะเดินตรงไปหน่อยค่ะเยื้องธนาคารกรุงเทพอาจารย์รู้ไหมคะเขาขาย
ครับ ครับ
ชิ้นละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนี่คือปลีกนะคะยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ต่อรองเรื่องว่าส่งโหลหนึ่งสองโหลคิดเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ
ห้าสิบเก้าปลีก อ๋อครับ
ขายก็เบาๆค่ะประมาณสี่ร้อยบาทค่ะอาจารย์
โอ้โห แล้วเป็นความบังเอิญอย่างยิ่ง
ค่ะ
ที่อาจารย์ก็เอาของสำเพ็งมาด้วยเช่นกัน
โอ
ไม่รู้ไป้เดินด้วยกันหรือเปล่าคราวที่แล้วนะครับสวนกันนะครับเคยเห็นกระดุมรุ่นเก่าไหมครับกระดุมแปะแปะกระดุมแปะแปะนะครับเอาดูกันเลยอ่า
อาจจะสวนทาง อ๋อเหมือนเห็นในชุดนักเรียนเสื้อนักเรียนบ้านเราเลยค่ะอาจารย์
ห้าบาทสิบบาทต่อแผงนะครับเราไปดูกันว่าในโลกของ
อือหือ
eBay ขายอยู่เท่าไหร่นะครับอ่าไปดูกันเลยนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ โอ้เกือบร้อยเลยทีเดียว
อ่าเกือบร้อยเลยนะครับนะขายวันละสิบชุดพออย่าเอามาก
เบาๆเท่านั้นก็พอใช่ไหมคะอาจารย์
เบาๆ นะครับนะแล้วคุณนุ้ยกับสำเพ็งมีของอีกเยอะไหมครับ
มหาศาลเลยค่ะอาจารย์เรียกว่าเยอะนี่อธิบายไม่ไม่ครอบคลุมค่ะ
มหาศาล ครับนะฮะอ๋อต้องมหาศาลเห็นภาพเลยนะ
มหาศาล ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคครับนะแล้วเราก็ไปทัวร์กันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย
อืม แล้วมันอย่างนี้ด้วยนะคะอาจารย์สินค้าที่เป็นคลาสสิกขายได้ตลอดก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
แต่สินค้าใหม่มีเข้ามาทุกวันทุกวันเลยค่ะอาจารย์
งั้นไปบ่อยเท่าไหร่ก็ได้เจอสินค้ามากขึ้นเท่านั้นโอ้โห
ถูกต้องค่ะอาจารย์เรียกว่าไม่ตันเลยตลาดนี้
ครับใช่แล้วนะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ชาเขียวนะฮะอันนี้นะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคครับเรากลับเข้าเรื่องเราเลยครับ
ไปไม่ถูกเลย
โอเคครับเชิญครับ
อืม
ครับคุณนุ้ย
summer อีกแล้วค่ะ
อีกแล้วเหรอครับ
<laughs>
โหเป็นคอลเลกชัน summer จริงๆเลยนะครับ
ผ้าโพกหัวค่ะ มาดูกันเลย
ผ้าโพกหัว
โบฮีเมียน
อืม
ยิปซีสไตล์ค่ะ สไตล์นี้จะบอกว่า
ครับ
ทำตลาดได้ตลอดกาลค่ะอาจารย์
สินค้าแนวยิปซี
ใช่ค่ะยิปซีโบฮีเมียนโบโฮอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเดรสเป็นชุด
โบฮีเมียน อ่า ฮิปโปเกี่ยวไหมครับ
อุ้ยอาจารย์ <laughs> ไม่ใกล้เลยค่ะ
อันนี้ไม่ใกล้กันนะฮะโอ้โห
ไม่ไม่ใกล้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะอาจารย์ต้นทุน
ครับ ครับ
อยู่ที่โหลละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท
สี่ร้อยแปดสิบต่อโหล
เรียกว่าชิ้นละ สี่สิบ บาทเลยทีเดียวแต่
สี่สิบบาท
ราคาขายนะอาจารย์สูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ บาทด้วยกันค่ะบน eBay
ครับคุณนุ้ยโอ้โห
อาจารย์ซื้อซื้อมาหนึ่งโหลนะคะขายไปชิ้นเดียวก็ได้กำได้กำไรแล้วค่ะ
ครับ ครับ ที่เหลือกำไรล้วนๆ
กำไรล้วนๆเลยค่ะอาจารย์แต่ว่า
โอ้โหนะครับตอนตอนนี้ที่ร้านขายผ้าอย่างนี้ตอนนี้คนแน่นไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากดูรายการของเรานะครับนะ
แน่นนะคะ แล้วนุ้ยจะบอกเลยค่ะนะคะเยาวราชซอยสิบห้านะคะเดินเข้าไปเลยเจอสามแยกเลี้ยวขวาซ้ายขวาใช่ทั้งหมดเลยค่ะแล้วในทุกๆสัปดาห์ก็มีลายใหม่ๆมาให้อัปเดตทำตลาดกันตลอดเวลาด้วยนะคะอาจารย์
โหแจ่มเลยนะครับ
แต่ว่าเรื่องราคานี้นุ้ยมีเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
ร้านที่ถนนใหญ่จะเป็นอีกราคาหนึ่งเดินเข้าซอยนิด
เข้าซอยไปยี่สิบเมตรราคาเป็นไงครับ
ๆถูกกว่าบางทีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะอาจารย์แค่เข้าซอยนิดเดียวนะคะ
อ๋อเรื่องของเรื่องก็คือเขาซื้อจากในซอยลึกๆมาขายตรงปากซอย
ใช่ค่ะอาจารย์น่าจะอย่างนั้นง่ายไหมคะการทำธุรกิจ
ใช่ไหมครับเอ อเนอะเพราะเยาวราชนี่มีซอยเยอะมากนะครับต้องขยันเดินนิดนึง
<laughs> เยอะมากค่ะ ซ้ายขวา
นะครับ
มีหมดเลยแต่นุ้ยจะบอกเล็กๆราคาที่นุ้ยแนะนำเนี่ยนะคะแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกันนะคะอาจจะถูกกว่าแพงกว่านิดนึงค่ะ
ครับ ครับ สำเพ็งเนี่ยนุ้ยเดินไปเนี่ยเจอสินค้าอะไรที่แบบว่าแปลกๆที่แบบว่า
แปลกๆประทับใจใช่ไหมคะ
เออหรือว่าอะไรที่เออประทับใจบ้าง
แปลกแปลกๆก็ไม่แปลกนะคะแต่ที่ประทับแต่ที่ประทับใจก็อารมณ์ว่าของใช้อย่างมีดโกนหรืออะไรที่เป็นของโบราณโบราณที่เราไม่ไม่น่าจะสามารถหาได้ทั่วไปนะคะอาจารย์
ครับ ครับ มีสนิมไหมครับโบราณอย่างนี้
อุ๊ยอาจารย์อย่าถึงกับขนาดนั้นเลยค่ะ
ครับ <laughs> เอาไม่รู้แต่แบบรุ่นที่แบบว่าใช้กันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
ใช่ไฟฉายหนึ่งมีดโกนอะไรที่เป็นวินเทจแล้วอาจารย์รู้ไหมคะบน eBay
ครับ ครับ ครับ
ฝรั่งแพ้คำว่าวินเทจค่ะอาจารย์
พอเจอปั๊บลุยเลย
บิดเลยประมูลเลยค่ะเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนในทันทีถ้ามีคำว่าวินเทจ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับนะอ่า
สงบ้าคลั่งวินเทจ เทคนิคเลยค่ะใช่
ถึงว่าสิผมไปสำเพ็งเนี่ยเจอฝรั่งมาเดินกันเยอะมาก
เยอะมากกว่าอดีตแล้วแล้วนุ้ยไปทุกๆสัปดาห์อาจารย์รู้ไหมคะสินค้าใหม่มาตลอดแล้วฝรั่งก็เยอะตลอดค่ะ
ครับ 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 แล้ว in trend ด้วยใช่ไหม
ตลอดเวลาค่ะ
ตามนิตยสารเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับนะ
หายใจรดต้นคอกันมาเลยทีเดียวค่ะอาจารย์ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยพอออกนิตยสารปั๊บวันรุ่งขึ้นโผล่ในสำเพ็งทันที
วางเยอะเลยค่ะอืม
ครับอ่า ก็ผมเคยมีลูกค้าอยู่คนเนี่ย
ค่ะ
เขามาเมืองไทยครับแล้วก็เขียนอีเมลมาหาผม
ค่ะ
ให้ผมไปเดินพาไปเดินไหนรู้ไหมครับสำเพ็งครับ
โอ้คลังสินค้าเราเลยทีเดียว
แล้วไปถึงนะครับพูดอยู่ประโยคเดียวเลยครับ
ว่า
My God My God อย่างเดียวเลยครับบอกว่าถูกมากๆวันนั้นซื้อไปประมาณกระสอบหนึ่งครับไม่รู้จะกลับไปยังไงนะครับแล้วก็มาเคลียร์กันอีกทีนะฮะโอเคครับผมมีอีกตัวหนึ่ง
<chuckles> โอ้อย่างนั้นเลย โอ้ อย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ
ผมมีตัวอีกตัวหนึ่งเป็นสินค้าที่คุณรู้ไหมครับว่าช้างเนี่ยเป็นสินค้าที่ทั้งโลกนะครับสนใจ
สนใจและมองหา
นะครับอะไรที่เกี่ยวกับช้างนะครับลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพวงกุญแจของช้างนะครับลองไปดูกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ช้างไปไปไปใช้นะครับหมายถึงคนใช้แต่เป็นรูปช้างนะครับ
อืม
<laughs> อ่าไปดูกันเลยนะครับก็สังเกตดูว่าหาได้ตามสะพานลอยทั่วไปนะครับชิ้นหนึ่งก็ประมาณสิบบาทราคาไม่ต่อนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ขายไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทคนขายอยู่กรุงเทพเรานี่เอง
ค่ะ
นะครับนะ
แล้วสินค้าสินค้าชิ้นนี้นะคะอาจารย์คือนุ้ยเดินสำเพ็งจตุจักรที่เป็นคลังสินค้าเราบ่อยอย่างเนี้ยชิ้นชิ้นนี้นะคะ
ครับ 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 ครับ
สิบบาทเท่านั้นเองแล้วแต่ถ้าซื้อเป็นโหลนะคะถูกกว่า
ใช่
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยทีเดียวค่ะ
เผลอๆเหลือครึ่งเดียวนะครับนะ
ใช่ค่ะโครงการแปดโครงการเก้าเยอะๆเลยสินค้าทำนองนี้ค่ะ
ครับจตุจักรเนาะหรือว่าจะเป็นสำเพ็งเนาะหรือของถมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับมีคำถามครับมีคำถามครับ
ขอตามอาจารย์นิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ฟังมาค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย
ครับ ครับ
ปัจจุบันในโลกของออนไลน์นี่มีหลายเว็บไซต์ที่ขายของ อย่างเช่นใน Facebook ก็ขายได้
ค่ะ
แต่อยากรู้ว่า eBay ดีกว่ายังไงครับ
อ
โอ้โหเป็นืคำถามที่คมมากเลยนะฮะ
ม ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วอาจารย์รู้ไหมคะคำคำถามนี้เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านถามมาเยอะมากเป็นคำถามยอดฮิต
ครับ ยอดฮิต ใช่แล้ว
เรื่องความไว้วางใจใช่ไหมคะอาจารย์ให้อาจารย์
ใช่แล้วก็ ทำไมต้อง eBay ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่า eBay นะครับท่านผู้ชมครับมีระบบของเขาเรียกว่า feedback ก็คือลูกค้าสามารถเช็คประวัติของผู้ขายก่อนได้ว่าคนนี้เนี่ยมีประวัติเป็นยังไงเคยขายของกี่ร้อยกี่พันชิ้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่ได้รับของไปแล้วให้ feedback หรือให้ความเห็นกลับมาว่าถ้าได้รับของไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
พอลูกค้าเช็คได้อย่างนี้ปั๊บเขาก็มั่นใจว่าซื้อกับคนนี้ได้ของที่ต้องการแน่นอนไม่โดนเบี้ยวแน่นอนเพราะอย่างนี้
อืม ค่ะ
eBay ก็เลยแตกต่างกับเว็บไซต์อื่นครับนะ
ค่ะ
ครับ ก็
เรียกว่าตอบตอบคำถาม
ทำให้ eBay ทุกวันนี้โตเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีคอมเมิร์ซในโลกนี้เลย
ใช่ค่ะเรียกว่าตอบคำถามทั้งผู้ชมในห้องส่งแล้วก็ทางบ้านได้แบบเคลียร์เลยเพราะทุกคนสงสัยว่าทำไมมันต้อง
ใช่
eBay
Why ใช่ไหมอ่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอืม
ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำอีคอมเมิร์ซเราสามารถไปฝึกอบรมไปเรียนรู้ความรู้เหล่านี้ได้ที่ไหนคะอาจารย์
ครับ ได้ครับ ชมรมของเรานะครับ ก็ทุกวันเสาร์นะครับ เสาร์หน้าก็อีกเช่นเดิมนะครับ ก็คือช่วง เก้าโมงครึ่งเช้า แล้วก็บ่ายสอง แล้วก็หกโมงเย็น แต่ละรอบใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับตรงนั้นเนี่ยท่านจะได้เรียนเทคนิคต่างๆ
ค่ะ
ที่วันนี้เราพูดกันแล้วมากกว่าที่เราพูดกันวันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าเรามีเวลาเยอะกว่านะครับ
ค่ะ
คุณนุ้ยครับที่ไหนดีครับ
ค่ะ
เบอร์อะไรครับ คุณนุ้ยครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หก ถึง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด หรือท่านที่ต้องการจะลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะคะก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไวท์ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไวท์ซักเซสคลับ ค่ะ
ครับคุณนุ้ยครับ
และ
ถ้าโทรไม่ติดต้องมีสูตรยังไงบ้างครับคุณนุ้ยครับ
พี่ ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะอาจารย์โทรใหม่ค่ะ
ทำไงครับ โทรใหม่นะครับ <laughs> โอเคครับ ครับ
พิเศษนิดนึงค่ะตอนนี้สินค้าที่ทำตลาดบน
พิเศษครับ
eBay เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็คือสินค้าแนวเครื่องรางของขลังค่ะ
ครับ ใช่แล้ว
แล้ววันเสาร์นี้นะคะนุ้ยไม่อยากให้ทุกๆนุ้ยไม่อยากให้ทุกๆคนพลาดเพราะว่าอาจารย์โจจะติวให้นักเรียนทุกท่านสามารถขายเครื่องรางของขลังบน eBay เป็นภายในห้านาทีค่ะเสาร์นี้อย่าพลาดนะคะ
ครับ ก็วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ทั้งทั้งคำถามนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญของเราก็น่ารักมากๆ
ค่ะ
วันนี้นะครับ
ค่ะ
สัปดาห์สัปดาห์หน้าจะมีอะไรนะครับ ติดตามกับเราได้ใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับ
ได้ค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับเราอยากจะให้คนทั้งประเทศเลยเนี่ยเขารู้จักว่า eBay มันคืออะไร มันทำเงินได้ยังไง eBay ยังเป็นช่องทางใหม่นะครับ ยังเป็นช่องทางใหม่ที่คนยังรู้จักน้อยนะครับ พอมีช่องทางใหม่แต่สินค้าของไทยเนี่ยมันที่ต้องการของตลาดโลกเยอะมาก
ทำได้แน่นอนครับผมยืนยันครับ ครับผม ถ้าคุณเป็นมิสเตอร์พีแอร์เจ้าของ eBay เนี่ยลองคิดดูดิ
ก็คือว่าใน eBay เนี่ยเขาออกแบบมาว่าถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายกันเนี่ยผู้ซื้อนะครับต้องให้คะแนนกับผู้ขายด้วย
ว่าการ channel แบบมีการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
Fall in walk out ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มียอดขายต่างๆที่สูงขึ้นครับ
ทำเงินได้ไหมทำเงินได้มากกว่าที่เราคิด
ต้องมากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือนแน่นอนค่ะ